안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่านะครับกับสถิติใหม่ที่สามารถทำได้กันอีกแล้ว ในตอนนี้นะครับ Spotify เนี่ยลิซ่าของเรานั้นมียอดสตรีมใน Spotify ทะลุ 900 ล้านสตรีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและยอด 900 ล้านสตรีมของลิซ่านั้นเนี่ยใน Spotify ถือว่าเป็นศิลปินที่เร็วที่สุดใน K-POP นะครับนับจากที่มีการสร้าง Account ขึ้นมาต้องยอมรับเลยนะครับว่าใน Spotify นั้นลิซ่าในฐานะของศิลปินเดี่ยวแล้วก็ blackpink นะครับสำหรับวงนั้นเนี่ยทำอะไรต่างๆไว้ใน Spotify เนี่ยได้เยอะมากมายจริงๆ มีทั้งการสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำลายสถิติเดิมที่มีอยู่เป็นอะไรที่ปังมากๆเลยนะครับในตอนนี้และลิซ่าในฐานะของศิลปินเดี่ยวนั้นนะครับก็ถือว่าปังมากๆเช่นเดียวกันกับยอดสตรีมทะลุ 900 ล้านสตรีมใน Spotify ซึ่งยอด 900 ล้านสตรีมของลิซ่านี่นะครับสามารถใช้เวลาทำไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ 331 วันนะครับเป็นระยะเวลาที่ปังมากๆยังไม่ถึง 1 ปีเลยนะครับแต่ว่าทำยอดสตรีมเนี่ยสูงทะลุ 900 ล้านไปแล้วถ้าครบ 1 ปีเนี่ยน่าจะเกินพันล้านไปมากเลยนะครับน่าจะเป็น 1,100 1,200 ไปแล้วเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งผ่านมาเพียงแค่ 331 วันเท่านั้นยังไม่ครบ 1 ปีเต็มเลยและยอดสตรีม 900 ล้านนี้นะครับก็มาจากเพียงแค่ 3 track เท่านั้นของลิซ่าแต่ว่ามีคนเนี่ยเข้าไปฟังกันอย่างมากมายเข้าไปสตรีมกันอย่างมากมายเลยซึ่งอันดับนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็สามารถคว้าอันดับที่ 1 มาได้ในอันดับต่อไปนั้นเนี่ยก็มีทั้ง ENHYPEN นะครับที่ใช้เวลาเนี่ยทะลุ 900 ล้านสตรีมใน 523 วันกับ 43 track แล้วก็ยังมีวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ Twice นั่นเองที่สามารถทำได้โดยใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ย 547 วันนะครับแล้วก็มี track ทั้งหมดอยู่ที่ 105 tracks นะครับลิซ่าเนี่ยมีเพียงแค่ 3 tracks กับการใช้เวลา 331 วัน เป็นอะไรที่ปังแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยสำหรับลิซ่ากับยอดสตรีมบน Spotify นะครับทะลุ 900 ล้านสตรีมเร็วที่สุดของศิลปิน K-pop นับตั้งแต่วันที่มีการสร้าง Account ขึ้นมาใช้เวลาทั้งหมด 331 วันนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่ากันอย่างมากมายแล้วก็ดีใจกับลิซ่ามากๆที่เธอนั้นปังมากมายขนาดนี้ในฐานะของศิลปินเดี่ยวและหลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าถ้าลิซ่านั้นปล่อยเพลงใหม่หรือว่าออกอัลบั้มใหม่เป็นอัลบั้มที่ 2 มาเนี่ยยอดต่างๆของลิซ่าจะไปขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าอีกนานแค่ไหนนะครับทาง YG ถึงจะปล่อยโซโล่ลิซ่าเป็นอัลบั้มที่ 2 ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ชื่นใจในตอนนี้เนี่ยถ้าหากใครนั้นที่รอผลงานใหม่ของลิซ่าอยู่ก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับ blackpink ที่จะมีการ comeback ในเดือนสิงหาคมนี้วันที่ 19 นะครับ blackpink เนี่ยก็จะมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับกับ Pink Venom ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งลิซ่าแล้วก็สมาชิกทุกคนใน blackpink นะครับไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่ากับการ comeback ครั้งนี้แล้วก็ต่อด้วยอัลบั้มเต็มในเดือนต่อไปสำหรับคลิปนี้OMK KPOP เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมมาแสดงความยินดีให้กับลิซ่ากันด้วยนะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามOMK KPOP ไปด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง